สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนี่ต่อโทรหาเซียนอุตรดิตถ์เลขเพิ่นเข้าเนาะค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ยินไหมครับ
ค่ะได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินไหมครับสวัสดีครับ
ค่ะได้ยินค่ะได้ยินแล้วขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะสวัสดีค่ะได้ยินไหมทางนั้นน่ะ ฮัลโหล
ได้ยินครับ
อ๋อ เซียนอุตรดิตถ์ตอนนี้อยู่จังหวัดไหนคะ
ได้ยินไหมทางโน้นครับ
ได้ยินชัดเจนค่ะได้ยินชัดเจน
อ๋อตอนนี้ผมทำงานอยู่ชลบุรีครับ
อ๋อทำอยู่ชลบุรี
ผมทำงานอยู่ชลบุรี
ก็เลยจะเสียงดังไปหน่อยใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ หลังจากเข้า43เนาะ843
เข้าตรงๆเลยรับเละเลยวันนี้
เหรอโอ้ย J Dang ไม่ได้ลงคลิปติดไปเที่ยวอยู่ ไปล่องใต้4 วันหนึ่ง
เออผมเห็นอยู่
ค่ะ ยุ่งเดินทางบ่อย
ส่วนมากมันจะเข้าข้างบนน่ะข้างล่างนานๆที
ค่ะ ใช่ไหม อ๋อ แต่มันเป็นบนล่างใช่ไหมคะ
ครับผมส่วนมากล่างมันจะเข้าน้อยครั้งส่วนมากมันจะขึ้นข้างบน
อืม งวดนี้หลักร้อย0กับ3เนาะ
ครับผม
0กับ3แล้วก็
แปดตัวเดียวเหรอครับวันนี้
เหรอฮะ อ้าวเหรอเมื่อกี้โทรหาแม่สารคามยังบ่รับสายเดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาเอาอันของเซียนอุตรดิตถ์แม่สารคามบอกว่าเลขเพิ่นเข้าแล้ว J Dang เลขเข้าแล้วเพิ่นเลยส่งมาให้เมื่อคืนนี่ จังว่ายังบ่ทันได้ถามเพิ่นว่าเข้าตัวใด เออ แต่ว่าเพิ่นส่งมาให้แล้วแต่ว่ารอบก่อนเนี่ยบ่ทันเห็นเพิ่นบ่ได้ส่งเข้ามาเพิ่นเพียงมาบอกว่า J Dang เลขเข้าแล้ว เอาเลยงวดนี้ว่าซั่นเพิ่นเลยส่งเข้ามาให้โอ้มีตัวเลขที่ชอบอยู่คิดตรงกันกับหลายเจ้าคิดว่าจะถูกอยู่นะ คิดว่าจะถูกอยู่ J Dang เห็นก็คิดว่าเลขตัวนี้จะถูกแน่นอนจะตรงเลขของอาจารย์ต้อยบ่ นั่งไหมค่ะท่านผู้ชม สิถือกับเลขอาจารย์ต้อยบ่เนาะค่ะ แต่กับบ่แน่ของอาจารย์ต้อยออก16ของเพิ่นยังออก43เนาะค่ะเนาะ ซึ่งกับตรงเลขฝันอาจารย์ต้อยอาจารย์ต้อยบ่บอกอยู่แต่ว่าเพิ่นเว้าคำเดียว เพิ่นบ่อยากบอกว่ามันหลายโตย้าน FC สับสนว่ามันหลายเพิ่นเลยบ่เน้น จังซั่นเพิ่นก็สิเน้นให้อยู่ เนาะผู้ได้ยินก็ได้ผู้ได้ยินผู้ได้ฟังก็ เพิ่นน่ะก็ อัน นั่นอยู่ ผู้ใดฟังเพิ่นน่ะก็ได้อยู่ถือทั้งบนทั้งล่าง43น่ะ43ตรงๆเลยค่ะ143เนาะเพิ่นบอกนะ เจ๊แดงก็ได้ยินอยู่ในคลิปน่ะแต่เพิ่นบ่เน้นเพิ่นว่ามันหลายตัวเนาะ นี่ก็เซียนอุตรดิตถ์ เซียนอุตรดิตถ์ เข้าเนาะค่ะเนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรกันในหน้าจอครีมก็จัดโปรลดราคาค่ะแคลเซียมก็จัดโปรลดราคานะตอนนี้บำรุงสายตาก็โปรลดราคาอยู่ที่400เหมือนกันค่ะ ครีมกับ1,100ลดสุดๆในรอบ1ปีเลยค่ะปกติเขาลดลงมาแค่1,200เนาะค่ะเนาะ ปีนี้ลดลงมา1,100ค่ะ โอ้บ่ได้กำไรกะปีละครั้งกำไรหน่อยก็เอาแต่ค่าส่งค่าหยังเอาเนาะ ค่าส่งค่าหยังพอได้กินได้ใช้คืนกำไรให้ท่านผู้ชมแน่ไปนำ นะคะผู้มีปัญหาเรื่องริ้วรอย ร่วง อันร่องน้ำหมากตื้นหน้าจิกระชับเนาะค่ะเนาะคนเราไม่อยากแก่ก่อนวัยต้องปรับปรุงตัวเองให้ร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะ กินออยพัด12ออยพัดนี้ก็ ชะลอไว้คือกันค่ะเนาะ เอาไปเบิ่งตัวเลขกับเซียนอุตรดิตถ์นำกันค่ะ8มาแรง
ครับแปดตัวเดียวเหรอครับ
8 ตัวเดียว
ผมวงไว้อะ
เนาะ อ้าว วงไว้ตัวไหนตัวไหน เดี๋ยว วงตัวไหนนะคะวงที่8ใช่ไหม
83นะ83 83 89 88อะไรนี่เนี่ย
83
ผมวงไว้อะ
88ไม่มีมีแต่ 80ค่ะ
80 80ครับ
80ใช่ไหม เล่นที่8แต่มันเหมือนรูดนะ เพราะว่าข้างล่างมันก็มี82 86 87ใช่ไหม ไม่มีแต่ 84ไม่มี 84
ตัวรองนะครับ ตัวรองครับข้างล่าง
84 85ไม่มี81 ไม่มี
ไม่มีครับ
มันจะขาด81 84 85 8 89ก็มีเนาะ
ไม่เอาหรอกครับเอานั่นแหละเอา89
8
86นั่นแหละมันจะกลับหัวไงผมเลยเอาใส่ไป
อ๋อ ใช่ไหมคะ
นะมันเคยกลับหัวอยู่
43ตรงๆเสียดายมากไม่ได้พิจารณา ก็ยุ่งอยู่ <laughs> ยุ่งติดไปเที่ยวอยู่
โอ้ทางผมเนี่ยลูกน้องกระโดดกันใหญ่เลยดีใจกันได้คนละ 50คนละ100
เหรอ ใช่ไหม โอ้ยแค่นั้นก็ดีใจ เจ้แดงถูกต้น100ยังดีใจเลย
เออผมเห็นอยู่
<laughs>
<laughs> อะไร8834อ่ะผมเห็นวงอยู่
ไม่ได้เทียบกันกับอันไอเซียนอุตรดิตถ์เนาะ ไม่ได้เทียบกันดูเลย
ของผมมันตรงเลยผมไม่มีกลับเลยของผมอ่ะ
ไม่มีเวลาพิจารณา
วงหลักร้อย วงหลักร้อยแล้วเลข8
วันนี้ล่ะ
ลองวงไว้43
วันนี้ล่ะ วันนี้วงตัวไหนหลักร้อย
หลักร้อยก็วงศูนย์นะครับ
ศูนย์ ศูนย์ใช่ไหม
ศูนย์รองสาม
มา ค่ะ ตัวเด่นคือศูนย์เนาะหลักร้อยเนาะ
ครับผมจะวงไว้ครับ
อ๋อ สี่ไม่มาหรือคะงวดนี้น่ะ
ผมว่าไม่มาแล้วครับไม่เข้าแล้วผมว่า
เออเจ๊แดงก็
เพราะผมล็อกได้เลขแปดอ่ะผมล็อกได้แปด
เนาะ เนาะ ได้แปด เจ๊แดงก็นึกชอบสี่อยู่จะเป็น48ไหม
วันที่แล้วล็อกได้สี่วันที่แล้วล็อกได้สี่นะงวดที่ผ่านมาล็อกได้สี่
อืม ใช่ไหมคะ อยู่ชลบุรี อ้าวเจ๊แดงก็ไปชนไปเที่ยวบางแสนกับไอ้นงนุชมาวันสุดท้ายนะ เนาะ
ผมเห็นอยู่ออกข่าวอยู่อ่ะเห็นมาเที่ยวบางแสนกัน
ค่ะ พาหลานไปเที่ยวไปเยี่ยมญาติแล้วก็เลยไปเที่ยว ค่ะ เริ่มเข้าเลยนะ21อ่ะ21งวดที่แล้วไหมหรืองวดก่อนเนอะ
แต่ได้ไอ้21อ่ะมันท้ายรถเครื่องผมมัน121ท้ายรถเครื่องผมอ่ะ
อืม
ผมไม่ได้ซื้อตามเลยออกก็ได้
เนาะ เสียดายย้อนหลังเนาะ
ท้ายรถเครื่องผมอ่ะ
งวดนี้ฟันธงที่8ตัวเดียวเนาะ8 ตัวเดียว
ครับแปดตัวเดียวครับ
หาตัวใส่เลยจับคู่มาให้แล้ว ก็ขาดแต่85 84 81นะ3ตัวเนาะ กับ 8อะไร
ไม่เอาหรอกครับ
เนาะ
ผมว่าไม่มา
ไม่มา5ไม่มา4เนาะ อ๋อ ค่ะค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม
ที่ให้เป็นแนวทางขอบคุณนะที่ให้เป็นแนวทางขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็สรุปได้ฟังเสียงเซียนอุตรดิตถ์แล้วเนาะค่ะเนาะ วิ่งบน8เพิ่นว่าเพิ่นมัก8นะงวดก่อนเพิ่นว่า4เนาะ จัดให้ที่443เนาะค่ะเนาะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม83 89 80 82 86 87ค่ะท่านผู้ชมเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะคืองวดก่อนเพิ่น เอา43 43นี่งวดก่อนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่คืองวดนี้เพิ่นค่ะ เสียงบ้านน้องแค่บ้านข้างกันนี่ล่ะเพิ่นมาแผ่เงินค่ะท่านผู้ชม ฉลองโบสถ์เด้อวันที่5 6 7มีหมอลำคณะใหญ่2คณะ โอ้คณะที่ดังเด้ค่ะ เจ๊แดงก็จำบ่ได้น่าสิปฐมบันเทิงศิลป์กับนกพงศกร นก บ่ เออ ถ้าจำบ่ผิดเนาะค่ะ พาดเสียงให้พรม่วนม่วนค่ะท่านผู้ชม เอา 83 89 80 82 86 87หลักร้อย0กับ3ค่ะ 083 086 089 080 082เอา เบิ่งเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเบิ่งกับเจ้าอื่นประกอบนำมักตัวใดเฮาก็ จวดจัดใส่โหลดเนาะค่ะท่านผู้ชม เอา ค่ะ ขอท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกัน จ้แดงก็ฟังเสียงเพิ่น เสียงให้พรเพิ่นซึ่งนานๆที่บ่เคยได้ยินแหมค่ะโดนบ่เคยได้ยินเนาะ มันเป็นเสียงม่วนที่ไพเราะอีหยัง จับจิตจับใจเพิ่นอวยพรให้นะ แหล่ให้เนาะค่ะ ซึ่งนานๆสิได้ฟังปีละเที่ยก็บ่ค่อยได้ยินได้ฟังเนาะค่ะ ก็เป็นเสียงที่มีมนต์ขลัง ก็เลยหยุดหยุดติดติดขัดขัด <laughs> ในการพูด เอาขอท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันนะคะ พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อค่ะเลขเพิ่นเคยถูกเพิ่นก็น่าสิวิเคราะห์วิจารณ์ถูกสูตรถูก นะคะ คลิปต่อไปก็ ติดตามใคร รอติดตามเบิ่งเด้อค่ะ คลิปหน้าสิลงหยัง จ้แดงยังบอกบ่ได้ขอท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยเป็นรวยรวยไปนำกันสิไปแข่งทั้งเตรียมตัวสิไปเบิ่งน้องแป้งไลล่าแข่งประกวดอันโอ้ย แข่ง เอา แข่งหยังล่ะ โอ้ย จ้แดงก็ได้เนาะแข่งวอลเลย์บอลอุดร กับทีมอำเภอพล เจ้แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ